สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับเลือกมาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่นะครับเป็นฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียนะครับแล้วก็ เป็นเกม เออรอบแปดทีมสุดท้ายด้วยนะครับวันนี้มีเวียแปดหนึ่งคู่ก็คือเกาหลีใต้จะต้องเจอกับญี่ปุ่นนะครับเกาหลีใต้นะครับสามนัดที่ผ่านมาเอาชนะมาเลเซีย สี่หนึ่ง นะครับเสมอเวียดนาม หนึ่งหนึ่ง แล้วก็นัดล่าสุดนะครับเฉือนชนะทีมชาติไทยไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในขณะที่ญี่ปุ่นเองนะครับสามนัดที่ผ่านมาชนะสองเสมอหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับพวกเขา เอาชนะ ยู เอ อี สองหนึ่ง แล้วก็มาเสมอกับซาอุดิอาระเบีย ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็นัดล่าสุดพวกเขาเอาชนะทาจิกิสถานไปสามประตูต่อศูนย์นะครับเจอกันวันนี้ก็ต้องบอกว่าสูสีนะครับแม้ว่าเกาหลีใต้จะใช้ชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับแล้วก็ญี่ปุ่นจะใช้ผู้เล่นอายุน้อยกว่านะครับจะเป็น สิบเก้า ยี่สิบ เป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าคู่นี้ผมเชื่อว่าญี่ปุ่นสู้ได้ด้วยระบบทีมนะครับดูเกาหลีใต้เล่นกับทีมชาติไทย ในเกมนัดสุดท้ายของรอบแรกต้องบอกว่าแนวรุกไม่ได้ดุดันมากนักนะครับเจอกับบอลระบบอย่างญี่ปุ่นผมเชื่อว่าญี่ปุ่นสู้ได้นะครับวันนี้นะครับญี่ปุ่นจัดชุดใหญ่เลยนะครับมีมิสกิไซโตะนะครับคูยูมัตสึกิแล้วก็ฟูกิยามาดะนะครับขณะที่แนวรุกใช้เคนซาโตะยืมกันหน้าตัวเป้านะครับส่วนเกาหลีใต้นะครับวันนี้จัดชุดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับมีโชยองวุกโอแซฮุนแล้วก็ โกแจคยอนนะครับคู่นี้สูสี อย่างที่บอกนะครับเกาหลีใต้อาจจะได้กระดูกเบอร์ใหญ่กว่าเนื่องจากนักเตะนั้นเต็ม ยู ยี่สิบสาม นะครับเนี่ยที่ญี่ปุ่นนั้นมา สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แต่ด้วยระบบทีมเวิร์กผมชอบญี่ปุ่นครับคู่นี้ผมว่าญี่ปุ่นสู้ได้นะครับวันนี้ไม่น่าแพ้เกาหลีใต้ใน เก้าสิบ นาทีแฮนดิแคปเปิดไม้เกาหลีใต้เป็นต่อปปนะครับกัดฟันรองญี่ปุ่นนะครับผมเชื่อว่าญี่ปุ่นสู้ได้และก็มีโอกาสที่จะเบียดชนะเกาหลีใต้ได้ด้วยใน เก้าสิบ นาทีวันนี้เชียร์ญี่ปุ่นไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ